เรื่อง branding เนี่ยถ้าในเชิงของหลักการ branding นะมันจะมีคำว่า recognition กับ recall ผมให้2อันนะ recognition แปลว่าเห็นแล้วจำได้ เช่นเห็นแบนเนอร์ของคุณเห็นหน้าคุณแล้วจำได้ recall คือนึกถึงได้ เช่นสมมุติผมบอกว่าจงนึกถึงร้านกาแฟที่คุณชื่นชอบไอ้แบรนด์ที่คุณนึกถึงเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่า recall มันก็อาจจะมา Starbucks Amazon โอปองแปงแล้วกันอุบลเพนเนี่ยอันนี้เขาเรียก recall ครับทุกคนเข้าใจไหมว่าถ้าปกติแล้วเวลาเราทำการตลาดไปไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยจะซื้อตอนนั้นวันที่เขาจะซื้อเขาต้อง recall คุณได้มันคือนึกถึงได้ครับเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัวเลือกครับดังนั้นถ้านึกถึงไม่ได้ซื้อของได้ไหมไม่ได้นะครับ recognition เหมือนเห็นทรงผมก็รู้อะไรเงี้ยโอ้เห็นท่าเดินก็รู้แล้วว่าเป็นแบบพ่อแม่เราอะไรประมาณนี้นั่นคือ recognition แต่ recall คือหมายความว่าเวลาจะตัดสินใจเวลาจะชวนเพื่อนอะไรเงี้ยนึกถึงคนนี้อะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียก recall ครับ ซึ่งถ้า recall ไม่ได้ซื้อไม่ได้ครับมันไม่อยู่ใน choice คุณแล้วคุณจะไปซื้อได้ยังไง
insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์